ธัมมัฎฐวรรคที่สิบเก้า บุคคลไม่ชื่อว่าตั้งอยู่ในธรรม เพราะเหตุที่ตัดสินความโดยความผลุนผลัน ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิต วินิจฉัยคดีและไม่ใช่คดีทั้งสอง พิพากษาผู้อื่นโดยไม่ผลุนผลัน โดยธรรม โดยสม่ำเสมอ เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีปัญญา เราเรียกผู้นั้นว่า ตั้งอยู่ในธรรม บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต เพราะเหตุเพียงพูดมาก ส่วนผู้มีความเกษม ไม่มีเวร ไม่มีภัย เราเรียกว่า เป็นบัณฑิต บุคคลไม่ชื่อว่าทรงธรรม เพราะเหตุเพียงพูดมาก ส่วนบุคคลใด ฟังแม้นิดหน่อย แต่เห็นธรรมด้วยนามกาย ทั้งไม่ประมาทธรรม บุคคลนั้นแล ชื่อว่าผู้ทรงธรรม บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นเถระ เพียงเพราะมีผมหงอกบนศีรษะ ผู้แก่ง่อมตามวัยนั้น เราเรียกว่าคนแก่เปล่า ส่วนผู้ใดมีสัจจะ ธรรมะ อหิงสา สัญญามะ และธรรมะ ผู้นั้นแหล ผู้คลายมลทินได้ ผู้มีปัญญา เรากล่าวว่า เถระ นระผู้มีความริษยา มีความตระหนี่ โอ้อวด จะชื่อว่าคนดี เพราะเหตุสักว่าพูดคล่องแคล่ว หรือเพราะมีผิวกายงาม ก็หาไม่ ส่วนผู้ใดตัดความริษยาเป็นต้นนี้ได้ขาด ถอนขึ้นทำให้รากขาด ผู้นั้นคลายโทสะได้แล้ว มีปัญญา เราเรียกว่า คนดี ผู้ไม่มีวัตร พูดเลาะแหละ แม้มีศีรษะโล้น ก็ไม่ชื่อว่าสมณะ ผู้ประกอบด้วยความอยาก และความโลภจะเป็นสมณะได้อย่างไร ส่วนผู้ใดระงับบาปน้อยและใหญ่โดยประการทั้งปวง ผู้นั้นเรากล่าวว่าเป็นสมณะ เพราะระงับบาปได้แล้ว บุคคลชื่อว่าเป็นภิกษุเพราะเหตุเพียงขอคนอื่นหาไม่ได้ และเพราะสมาทานธรรมอันเป็นพิษ จึงไม่ชื่อว่าเป็นภิกษุ ผู้ใด ในศาสนานี้ลอยบุญและบาปแล้วประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในโลกด้วยปัญญา ผู้นั้นแล เราเรียกว่า ภิกษุ บุคคลเขลาไม่รู้อะไร ไม่ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะความเป็นผู้นิ่ง ส่วนผู้ใดเป็นผู้ฉลาดถือธรรมอันประเสริฐดุจบุคคลประคองตาชั่ง เว้นบาปทั้งหลายผู้นั้นเป็นมุนี ผู้นั้นเป็นมุนีเพราะเหตุนั้น ผู้ใดรู้อรรถทั้งสองในโลกผู้นั้นเรากล่าวว่าเป็นมุนีเพราะเหตุนั้น บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นอริยะเพราะเหตุที่ยังเบียดเบียนสัตว์อยู่ บุคคลชื่อว่าเป็นอริยะเพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง ภิกษุเธอยังไม่ถึงความสิ้นอาสวะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ ด้วยเหตุเพียงมีศีลและวัตร ด้วยความเป็นพหูสูตรด้วยการได้สมาธิ ด้วยการอยู่ในที่สงัด หรือด้วยเพียงรู้สึกว่า เราได้สัมผัสเนกขัมมสุข ซึ่งปุถุชนเสพไม่ได้แล้ว